วันนี้พามาเก็บตำลึงนะคะ ตำลึงที่เขาตัดต้น มะขามป้อมลงนะคะ แล้วก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เยอะเยอะมากเลยนะคะ โอ้ เสียดาย ไม่ได้ใส่บูทมาเนาะ ไม่ได้ใส่บูทมา จะได้ลุยไปเก็บฝั่งโน้นนะคะ สวย ดูสิคะ ถ้าเก็บตำลึงนะ เก็บตอนเช้าๆ นะคะ ตอนเช้าๆ มันจะยอดขาวๆ นะคะ ยอดขาวๆ สวยเนาะ นี่นะคะ สวยงามมาก เยอะ เยอะนะคะ งามมาก โอ้ย หนาม หนาม เป็นค่ะ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นะคะ เขากำลังขึ้นใหม่ๆ เนาะ สวยมากเลยนะคะ จะไปลวกนะคะ จิ้มน้ำพริกเนาะ ตำปลาทูนะคะ โอ๊ย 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 ดูสิคะ สวยงามมากเลย สวยนะคะ โอ้ย ดู อันนั้นรังนกสวยมากเลย ตรงนู้น ตรงกลางสระนะ กระถินก็งามเลยค่ะ เนี่ยเนาะ กระถินก็งามงามนะคะ แต่ก็ไม่เก็บเยอะหรอกเนาะ งามมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บผัก <laughs> มาเด้อ ผักสวยสวยอ่ะ เขาตัดใหม่ๆ อะนะพี่ ไม่ได้ใส่บูทมา เก็บผักด้วยค่ะ <laughs> ไม่ พอตัดอันนี้ลงแล้วมันก็งามมากเลยเนาะ จ้ะ
อ๋อ มีเสื้อสาดด้วยนะ
จ้ะ นี่นะคะเพื่อนค่ะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้กวาดสองคนเหรอคะ
สองคนครับ
ป้าบุญอ่ะ
อ๋อ แกอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อ กวาดในหมู่บ้าน อุ๊ย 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 มาไม่คิดว่าจะได้มาเก็บเนาะ แล้วก็ใส่กระโปรงมาอย่างดีเลยนะ กระโปรงมันยาวนะคะ เดินก็เหยียบ นี่มันเท เดินก็เหยียบชายกระโปรงนะคะ จะล้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะคะ สวยงามมากนะคะ เนี่ย สวยงาม ได้ผักแล้ว ได้ผักจิ้มน้ำพริกแล้วค่ะทุกคน ได้ผักจิ้มน้ำพริกแล้วนะคะ แต่ถ้าได้ออกมาเก็บอะเนาะ มันก็ไม่อดหรอกนะคะ มีตำลึง มีตำลึง มีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งมันก็ต้องลงไปทางน้ำทางนู้นเนาะ แต่ไม่เอาหรอก เอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วเนาะ เก็บยอดๆ มันนะคะ ไม่ค่อยเน้น เก็บยอดมัน แต่ถ้าใครเป็นโรคเกาต์ เขาก็ไม่ให้กินอะไรที่เถาๆ นะคะ ที่มันเป็นเถาๆ เลื้อยๆ เนาะ นะคะ เดี๋ยวเนาะ นี่จะ